สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงาน IS เรื่องทำอย่างไรให้บ้านสะอาด สมาชิกในกลุ่ม หนึ่ง นางสาวนินา กรืนไฮ เลขที่ ยี่สิบสาม สอง นางสาวรัตนาภรณ์ สุวรรณสุท เลขที่ ยี่สิบแปด สาม นางสาวธนพร แก้ววงศ์มา เลขที่ ยี่สิบห้า สี่ นายจีรภัทร จีนามูล เลขที่หนึ่ง ห้า ดิฉัน และดิฉันนางสาวอารีญา ขจรนาม เลขที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
สี่ไป
ที่มาและความสำคัญนะคะ การทำความสะอาดบ้านนั้นเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง ที่ผู้เสียขาดเสียไม่ได้ เพราะการทำความสะอาดบ้านนั้นเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากค่ะ
ค่ะ สมมติฐานของโครงงานนะคะ หนึ่ง การใช้เครื่องดูดฝุ่นทำความสะอาดได้ดีกว่าใช้ไม้กวาด สอง ทำความสะอาดได้ดีหรือไม่สะอาดทั้งในบ้านและนอกบ้านหรือสวนหย่อมค่ะ
ค่ะวัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง ไม้กวาด สอง ไม้ถูพื้น สาม ไม้ปัดฝุ่น สี่ น้ำยาถูพื้น ห้า ที่ตักผง สี่
ค่ะ และต่อไปเป็นวิธีใช้นะคะ จะมีดังนี้ค่ะ รูปภาพปัดฝุ่นตรงโต๊ะโซฟาเฟอร์นิเจอร์นะคะ และกวาดพื้นให้สะอาดค่ะ ตักผงลงถังขยะนะคะ ซักไม้ถูพื้นให้บิดเป็นหมาดและนำไปทำน้ำยาผสมกับน้ำเปล่านะคะ ถูพื้นทุกขอบทุกมุมในบ้านค่ะ และจัดเก็บของในบ้านให้เป็นระเบียบนะคะ
ครับ แผนผังของงานนะครับ เริ่มต้นนะครับ ประชุมปรึกษาหารือเกี่ยวกับปัญหานะครับ ถัดมานะครับก็เสนอนะครับ ถัดมาก็แต่งตั้งเวรประจำวันนะครับ แล้วก็จัดทำแนวปฏิบัติและข้อตกลงในการปฏิบัติหน้าที่เวรในแต่ละวันนะครับ ถัดมานะครับ ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย ถัดมานะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ถัดมานะครับ สังเกตพฤติกรรมการปฏิบัติงานจบ
ค่ะ สรุปการศึกษานะคะ ค่ะ บ้านมีความสะอาดมากขึ้น ไม่มีฝุ่นและและเศษขยะค่ะ ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงาน IS สอง เพียงเท่านี้ค่ะ